รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my ใบขับขี่ Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามีที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์
มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา พี่เบิร์ดได้ feel จริง สวัสดีครับชาวคอคนรักรถ PK รายงานตัวนะครับ จากอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาเหตุที่เราเลือกที่จะมาที่เนี่ยเพราะอันดับหนึ่งทะเลสวย แต่จะมีอะไรที่สวยกว่าทะเลที่นี่ สองสาว FHM Girl Next Door แต่สองสาวนี้ไม่ได้เดินทางจากกรุงเทพมาแบบธรรมดานะ เธอขับรถบ้าน คุณคิดดูนะครับว่าการเดินทางจากทริป A มาทริป B ถึงที่เนี่ยจะสนุกขนาดไหน ไปดูสองสาวครับกับรถบ้านของเธอครับ
นี่แหละครับสองสาวสุดเซ็กซี่ครับที่มีดีกรีถึงแชมป์การประกวด FHM ครับ Girl Next Door 2008 และ 2009 น้องออยพัชรินทร์ส่องศรีและน้องแพรครับอภิชยามั่งมีผล แขกรับเชิญของเราในวันนี้แหละครับ
ในระหว่างที่เราเดินทางไปหาพี่พีเคนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาแนะนำในส่วนต่างๆของบนรถบ้านนี้ให้รู้จักกัน
ใช่แล้วค่ะ
ว่ามีอะไรกันบ้าง
ส่วนแรกเลยเป็นส่วนที่แพรชอบมาก แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องชอบเหมือนกัน
จริงเหรอแพรชอบห้องนี้เหรอ
ชอบมาก ห้องอะไรห้องอะไรห้องอะไรแท้ห้องนี้
ต้องไปดู น่านอนมาก
อันนี้เป็นโซนของห้องนอนนะคะ
อย่าว่าแต่น้องแพรเลยครับ ใครๆก็ต้องชอบแหละครับ เพราะการเดินทางไกลของเรานะครับ ก็ต้องการความสบายทั้งนั้นแหละครับคุณผู้ชม
โซนต่อไปค่ะ เป็นห้องน้ำนะจ๊ะ
ถูก
อันนี้ เชียว
เข้าไปอาบน้ำกัน
โอ้ยแม่เจ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะครับเนี่ยว่าอยู่บนรถเนี่ย
แพรชอบเข้ามาบ่อยห้องเนี้ย
หลายคน
รู้สึกหายไปแบบหายบ่อยมากอะ
โซนต่อไปเป็นตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมาก
อย่าดูเยอะค่ะมันรก
<laughs> ในส่วนนี้ก็จะเป็นของ มินิบาร์จะมีตู้เย็นแล้วก็
ได้แล้ว
ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นไมโครเวฟนะคะ
ได้แล้ว
สามารถเวฟอาหารได้ สุดยอดเลยอะนึกว่าอยู่โรงแรม5 ดาวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ถูกค่ะ5 ดาวเคลื่อนที่ได้ค่ะที่ไหนจะมีแบบนี้ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ไม่มีค่ะ ถูกต้องเดี๋ยวเราไป นั่งจิบอะไรเย็นๆแล้วก็ไปนั่งฟังเพลงชิลๆตรงนู้นกันดีกว่าเนาะ
ดู ถูกค่ะ
นี่ครับของเขาครบครันกันจริงๆครับอำนวยความสะดวกกับสองสาวของเราซะ และนี่แหละครับรถบ้านสุดอลังการที่รายการคอคนรักรถของเราครับนำมาฝากท่านผู้ชมครับซึ่งเขาดัดแปลงมาจากรถบัสนะครับมีงบประมาณในการสร้างประมาณ4 ล้านบาทนะครับได้รับการออกแบบจากคนไทยโดยบริษัทฮิปโปรนั่นเองครับ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะแพรกับออยขอตัวพักผ่อนนะเจอกันป้ายหน้าที่ปรานบุรีจ้าตอนนี้ไปแล้ว
ตอนนี้เราให้ทั้งสองสาวไปพักผ่อนกับการเดินทางสุดหรูกันก่อนดีกว่านะครับก่อนจะเจอกับภารกิจของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ เอาอีกแล้วครับพีเค
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องออยน้องแพรจาก FHM Girls Next Door นั่นเองครับสวัสดีครับ
เย้ สวัสดีค่ะ
ลงไปเดี๋ยวพี่เปิดประตูทับน้องแพรและน้องออยครับถามจริงว่ามาทะเลอย่างเงี้ย เคยได้ลองอะไรที่ใหญ่อย่างงี้มาก่อนเปล่า
อะไรใหญ่พี่อะไร
อะไร อะไรใหญ่
รถบ้านไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยของใหญ่ลองมาแล้วอยากลองของเล็กบ้างไหม
อ๋อ แน่
นอน
และนี่แหละครับคือรถในการเดินทางทำภารกิจของคอคนรักรถในวันนี้ครับซึ่งทั้งสองสาวครับต้องขับเจ้ารถบักกี้ไปซื้ออาหารทะเลมาทำให้นายพีเคทานครับ
เอากุ้งกับปลาหมึกชอบแค่นั้น
แม่หัวเราะชอบใจสะใจจริงๆครับแมนมากๆครับพีเค แล้วเราก็เริ่มออกเดินทางทำภารกิจกันเลยครับจัดให้คุณชายเขาหน่อยนึง
จะไปที่ตลาดใช่ไหมซื้อกุ้งกับปลาหมึก
ร้อนมาก เราจะไปสะพานปลาเราได้โจทย์มาหนึ่งโจทย์ว่า500 บาทจะต้องได้กุ้งกับปลาหมึกอย่างละ1 กิโล
เราเอา500แล้วกลับบ้านกันเลยไหม
แล้วเราก็นั่นแหละขึ้นรถกลับบ้านเลยดีกว่า
แม่ก็ดีนะครับสองสาวครับได้500แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพกันว้ายไม่ใช่ครับจะบ้าเหรอเธอเขาให้ตังค์ไปทำภารกิจคิดได้ไงเนี่ย
100 เดียวค่ะ ในที่สุดเราก็ได้แล้ว
น้องกุ้งน้องกุ้งเดี๋ยวหนูต้องมีปลาหมึกอีกนะพี่
ขอปลาหมึกสัก2 ตัว 3 ตัวได้ไหมคะ
ฮะขอกันเลยเหรอ
ได้ค่ะ
โอ้ใช่แล้วครับได้ยินไม่ผิดหรอกครับคุณผู้ชมครับขอกันเห็นเห็นแบบนี้นะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ค่ะเรารีบไปที่ยานพาหนะสุดเท่เก๋ไก๋ของเราแล้วก็รีบบึ่ง
กลับไปที่พักของเรา
กลับไปที่พักกันดีกว่าไปเลย
คุณผู้ชมครับและเมื่อสองสาวครับได้ของตามที่ต้องการแล้วนะครับก็รีบเดินทางกลับกันเลยครับ แม่ชิลจริงๆฮะ แต่เดี๋ยวก่อนครับนี่ยังไม่ถึงนะครับ
เขาหาอะไรกันอยากรู้
เขาทำอะไรกันนะ อันนี้เขาเรียกว่าทำอะไรกันนะคะ จับหอย
จับหอย
จับหอยกันแล้ว
ฮะ
วันหนึ่งได้เยอะ
แวะจับหอย ท่านผู้ชมครับยังมีกระจายแวะเที่ยวกันอีกครับ
มาขุดเล่นเรื่อยๆได้ก็โอเคไม่ได้ก็ถือว่า พักผ่อนเนาะ
โอ้ยคุณผู้ชมครับนั่นครับเอาเข้าไปครับชิลเป็นใหญ่เลยครับ นั่นไอ้ฝั่งที่นั่งรอกันรอกันไปเฮ้อะ อันนี้ก็เปินครับไม่คิดว่ามีคนรอกันเลยนะฮะแหม ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย กับสองสาวเขาเดินทางกันถึงไหนแล้วเนี่ย
ช้ามากช้ามาก
โอ้ยจะไม่ให้ช้าได้ยังไงล่ะครับก็เล่นชิวกันสักขนาดนั้นน่ะ
ดีมากอาหาร
เอาไปเลย
สองสาวครับมาถึงทะเลปราณบุรีถ้าไม่เปียกถ้าไม่ลงทะเลมันเหมือนกับมาไม่ถึงภารกิจของคุณนี้ทางบ้านขอมาเลยนะครับว่า Banana Boat 1 โดนัท ATV 2 จัดให้ทางบ้านได้ไหม
ก็ได้
น้องสาวของผมครับมาด้วยใจไปด้วยเงิน
ก็ได้
เอานี่ไปแช่กันนะครับสองสาวไปภารกิจครับไป
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ลีลาใช้ได้เลยนะครับนี่
ตอนนี้น้องแพรของเราทำได้แล้วครับเย้ เหลืออีกหนึ่งคน ช้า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 
โอ้นี่ไม่แพ้กันเลยครับ
บอกแล้วนะครับว่าอย่าตัดสินคนที่หน้าตาสองสาวของเราเก่งจริงๆครับ และแอบด่ายังไม่รู้เรื่องอีกครับ
สรุปว่าภารกิจนี้เราทำสำเร็จเย้ ไปเจอกันภารกิจต่อไปได้เลยค่ะ
ภารกิจสุดท้ายทำอาหารทะเลอร่อยๆพี่พีเคกินได้ไหม
ได้ค่ะแต่ตอนนี้
ขอไปอาบน้ำก่อนนะเหนียวตัวมาก
เรา อาบน้ำก่อน
ไปเชิญสาวๆไปเดี๋ยวเราเสร็จแล้วกินข้าวกัน
หยุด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  ไม่เกี่ยวสาวๆเท่านั้นเขาจะอาบน้ำกันอะไร
อ้าวก็เขาบอกมีทั้ง ในที่สุดนะครับน้องออนและน้องแพรก็ได้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าผมไม่มีโอกาสได้เห็นอะไรเลยก็ตาม
นิดๆหน่อยๆ
พี่ถามนะทั้งออยทั้งแพรเลยว่าขับรถบ้านมาถึงที่ปราณบุรีขนาดนี้ห้องน้ำข้างในเป็นยังไงเพราะว่าเธอสองคนไม่ยอมให้พี่เข้าไปอ่ะ
ก็เหมือนห้องน้ำบ้านนะคะพี่ก็สะดวกสบายคือปกติเลยใช่เหมือนบ้านเลยอ่ะ
อย่าง เหมือนบ้านเหมือนบ้าน
ก็เหมือนห้องน้ำที่เราใช้อยู่ที่บ้านเลยอย่างเงี้ย
ต้อง
ก็ลองดูแล้วกันนะครับชาวคอคนรักรถนะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเลยก็ฮิปโปเนี่ยเขาเปิดให้เช่าด้วยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ของเขาดีจริงอ่ะใกล้สุกยังหิวแล้ว
แกะให้ นี่แกะให้พี่เลยเนี่ย กินเข้าไป
ผมรู้นะครับว่าชาวคลองคนรถแอบอยู่ใช่ไหมดึกอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจีจ่าใช่ไหมว่านั่งอยู่กับสองสาว FHM Girl Next Door ขนาดนี้จะบอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยขอบคุณมากมาไกลมากน่ารักมากแล้วก็มั่นใจทางบ้านเราคิดเหมือนกันว่าเซ็กซี่มากๆด้วยขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ระหว่างที่เราสามคนกำลัง enjoy กับกุ้งอยู่ข้างทะเลของปราณบุรีเอางี้ดีกว่าทุกคนไปนอนเก็บกำลังแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณครับปุราญญารีสอร์ทครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำและรถจากบริษัทฮิปโปรครับที่สนับสนุนรถในการเดินทางของคอคนรักรถในครั้งนี้ครับ